ดูว่ามันไปทางไหน
นำแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือเข้าหาขดลวดทองแดง จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากขดลวดทองแดง จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา
ลบออกไปทาง
นำแท่งแม่เหล็กขั้วใต้เข้าหาขดลวดทองแดง จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากขดลวดทองแดง จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา
ไปใต้นะ
จับขดลวดเป็นแนวตั้ง และนำแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือเข้าหาขดลวดทองแดง จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากขดลวดทองแดง จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา ขดลวดเป็นแนวตั้ง นำแท่งแม่เหล็กขั้วใต้เข้าหาขดลวดทองแดง จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากขดลวดทองแดง จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา
เร็วขึ้น มันจะเป็นยังไง นะ
นำขดลวดเข้าหาแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือ จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากแท่งแม่เหล็ก จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา นำขดลวดเข้าหาแท่งแม่เหล็กขั้วใต้ จะเห็นได้ว่าแกลวามิเตอร์มีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ออกจากแม่เหล็ก จะทำให้เข็มของแกลวามิเตอร์มีทิศทางตามเข็มนาฬิกา